มาพี่น้อง พาหนะคู่ใจห่างพี่น้อง ได้ซ้อมเอา <laughs> ห่างก็ได้ซ้อมเองได้พี่น้อง พอดี ลอตโต้เรียนช่างยนต์นะ เรียนช่างยนต์นั่น บ่แม่นซ่อมรถยนต์เด้อ ลอตโต้เลือกไอ้ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะ ก็พอดีมัก บ่แม่นว่ารถยนต์ก็บ่มักรถยนต์ก็ซ่อมได้คือกันบางชนิดบางแบบอย่างนะ แต่ว่า เน้นหนักไอ้ความรู้ที่แท้จริงก็คือมอเตอร์ไซค์จังซี่นะ ลอตโต้ซ่อมได้ทุกสิ่งอย่างที่มันห่างอยู่ในบ้านปลายงปลายาง คิดเองเบิดนะพี่น้อง ของพ่อของแม่ของครอบครัวนะ ของญาติพี่น้องพร้อมเด้ เพราะว่าเนื้อปลายางเลี้ยงยางนี่ซื้อมาไว้หลายเถื่อปลาให้พี่ให้น้องพร้อมนะ ผู้ใดโทรมาเอิ้นก็ปลาให้ รายได้ก็ตรงนี้ก็มีนำเด้บ่แม่นลอตโต้ขายแต่ผักเด้ ทุกอย่างทุกสิ่งอย่างก็เฮ็ดเอานะถ้ามันของมันเครื่องง่ายๆซื้อของในราคาสร้างจังซี่นะ กับร้านเขา เรียนช่างยนต์นะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้มาเฮ็ดอัน เปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เด้ <laughs> ได้มาเฮ็ดกังหันลมขาย <laughs> ได้มาย้อนซัมเมอร์นะพี่น้อง <laughs> ได้มาเฮ็ดอันงานทาง ด้านพลังงานซ้ำ บ่รู้ว่ามันสวนกันแต่ว่ามันก็เป็น สัญชาตญาณช่างคือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าสัญชาตญาณช่างคือว่า แต่เฮาเป็นช่าง ความคิดของช่างมันก็ สิเป็นของมันเองโดยอัตโนมัตินะพี่น้องมันมันเกิดว่าสัญชาตญาณของสัตว์นะ คนเจ้าชู้กับเจ้าชู้นะมีสายหูสายตาเล่ห์เหลี่ยมไปจังซั่นนะ มีเล่ห์เหลี่ยมคนขี้ตั๋วก็มีสัญชาตญาณขี้ตั๋วนะต้องเข้าใจอดีตลอตโต้สัญชาตญาณช่าง สิแม่นอีหยังฮ้างก็ พอที่ซ่อมได้นะเครื่องใช้ไฟฟ้าของเจ้าของพร้อมนะพี่น้อง ก็ถือว่ามีประโยชน์อยู่สิ่งที่ไปเรียน เรียนในด้านนั้นวิทยาลัยการอาชีพนะ จบปวชซะมันล่ะ แต่มันเป็นระบบทวิภาคีเด้ที่ลอตโต้เรียน คือว่าเรียนปีหนึ่ง แล้วก็ อยู่กับอูสถานประกอบการสองปี แบบนั้นเลยเด้บ่ได้ได้เข้าเรียนแค่สองมื้อนะ บ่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 มีว่าปิดเทอมฝึกงานเด้อยู่กับอูนั่นแหละไปจนจบ แล้วลอตโต้ได้เงินหลายเด้พี่น้องเป็นคนคนเดียวที่ในห้อง ได้แต่ก่อนสมัยพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั่นลอตโต้ได้มื้อละหนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว เป็นผู้เดียวในห้องที่ได้เงินหลายที่สุด ร้านเขาจ่ายนะ ไอ้อยู่สี่แยกไฟแดงโรงพยาบาลอำเภอบัวใหญ่ร้านเม้งอะ เจริญวัฒนามอเตอร์นะร้านเฮียเม้งอะ ส่วนมากมันเป็นแบบมัดรถอะพี่น้องรถลงจากกรุงเทพ มาลงลงแล้วก็มัด บ่ค่อยได้ซ่อมปานใดซ่อมน้อย มีซ่อมอยู่แต่มันน้อยมากส่วนมากเป็นงานใส่แรงนะ แต่ว่าความรู้สิ่งพวกนี้ลอตโต้ก็มีเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ก่อนที่สิไปฝึกงานอยู่เจริญร้านเจริญวัฒนามอเตอร์สี่แยกไฟแดงโรงพยาบาลนั่น ก็อยู่ ตอนอยู่มสามก็ให้พ่อพาไปฝาก อยู่ร้านไหนส่ง ส่ง Honda นะ อยู่มาตั้งแต่มสามพุ่นเด้ลอตโต้มักแฮงนะบ่ได้เงินก็เอานะ ให้พ่อพาไปฝากเขาก็เอาเขาให้ให้ห้าสิบบาท <laughs> พุ่นเด้ความมักนะพี่น้อง ความมักมาของเขานะคือว่าลอตโต้เป็นช่างแต่อายุน้อยๆนะสิบห้าปีนะ ไปซื้อของก็มีส่วนลดจากจากร้านจานจิตนะลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นมาตรพูนเด้นั่นคือเขาเรียกว่าพรสวรรค์นะ ก็ลอตโต้สิได้มาเฮ็ดอันกังหันลมมาได้มาเฮ็ดอัน ซัมเมอร์นี่ล่ะอันนี้ก็ลอตโต้ศึกษาเพิ่มศึกษาตอนไอ้ลอตโต้มาอยู่นาในเฮ็ดเกษตรนี่ล่ะ เอ๊ะลอตโต้คิดว่ามันมันพอที่สิทำรายได้ให้ลอตโต้ได้นะลอตโต้ก็เลยเฮ็ด เริ่มจากเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเริ่มจากศูนย์คือกันแหละอันเดียวกัน บ่มีเงินซื้อของให้เจ้าภาพซื้อ ลอตโต้ก็ไปเฮ็ดให้จังซี่นะ ใส่ศูนย์นั่นนะพี่น้อง แล้วเราต้องก็ต้องมีความรู้จริงเฮ็ดได้จริงเด้เขาเชื่อมั่นเชื่อถือ เติบเด้เฮาก็ไปเฮ็ดของเขาได้มันบ่แม่นขี้หมูขี้หมา ไปเฮ็ดให้เขา <laughs> เขาสิไว้ใจเด้ บ่แม่นเด้เฮาเฮาเฮาต้องมีความ น่าเชื่อถือในในตัวเองพร้อมนะได้ความเป็นช่างนะเป็นอยู่แล้วแต่ตอน ตอนเรียนอยู่นี่ก็ได้ปะยางได้ซ่อมได้หยังอยู่ใต้ล่างบ้านนี่ก็ได้เฮ็ดอยู่แล้ว ถึงเรียนพร้อมถึงได้เงินพร้อมถึงได้เงินทางช่างพร้อมนะ มันหลายอย่างบวกกันพี่น้อง พรสวรรค์นะ พอตรงว่าลอตโต้มักนะ ด้านช่างด้านม้างด้านเงี้ย แต่ว่าลำบากเลยพี่น้องเป็นช่างนี่ลำบากเลย เป็นเกษตรกรสำบายกว่าลอตโต้ว่าลอตโต้เฮ็ดสวนน่ะลอตโต้สำบาย โอ้ได้นอนเว้นพี่น้อง เกิดมาในชีวิตบ่รู้ว่าสิไปหางานใดที่มันได้นอนเว้นนะ <laughs> บ่แม่นขี้คร้านเด้ คือว่าอิสระมากนะเฮ็ดทำสวนลอตโต้แบบแนะนำได้เลยว่าผู้ใดมีที่หลายนี่ ให้คุณมีระบบน้ำลงทุนระบบน้ำดีๆ คนเฮ็ดสวนจักสิบไร่ยี่สิบไร่อยู่ได้ทั้งชีวิตเลี้ยงครอบครัวได้ ลอตโต้เฮ็ดแค่อย่างเดียวนี่ปัจจุบันนี้ที่เลี้ยงอยู่นี่ก็เป็นกล้วยนะ ต่อไปก็สิเป็นบักม่วงจังซี่นะ กล้วยมันบ่อยู่อยู่ได้บ่โดนเด้เจ้าต้องเจ้าต้องเข้าใจ ห้าปีเจ็ดปี หม้องใดที่มันได้เป็นไอ้ โรคระบาด มันก็ตายนะมันมันสบายกว่าช่างแต่ว่าลอตโต้เอาเรื่องช่างนี่มาซอยรายได้ เสริมรายได้ให้เจ้าของนะ ไอ้อย่างละห้าบาทสิบบาทมันก็เป็นเงินร้อยบาทจังซี่นะ เฮาก็คิดคิดไปจังซั่นนะลอตโต้คิดจังซั่นนะเผาถ่านพร้อมนะผู้ใดเบิ่งช่องลอตโต้มีหลายอย่างเด้ <laughs> คนผู้เดียว <laughs> เบิ่งเบิ่งผสมภาษาเบิ่งเอาเรื่องใดมักก็เบิ่งเรื่องใดบ่มักก็ก็ผ่านไปนะพี่น้อง บ่ได้ซ้ำนั่นล่ะบ่บ่พอรบกวน การรับชมปานใดดอกเนาะ ถ่ายเบิ่งเอา อันใดมักก็ค่อยเบิ่งอันใดบ่มักก็แล้วไปนะ ความรู้จริงๆก็คือเชิงช่างนี่แหละพี่น้องเป็นพรสวรรค์พิเศษ เป็นพรสวรรค์ กับการเกิดนะคือนะ คนเฮามันมี บุญเฉพาะบุคคลที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ย มันมันบ่คือกันเด้ คนมักต้มมักตัวคนมักหลอกบางนั้นก็เป็นพรสวรรค์ของเขาเด้พี่น้อง <laughs> อย่าไปว่าเขาเด้อพวกเจ้า พรสวรรค์ของเขาเนาะพรสวรรค์หลอกลวงจังซี่นะ <laughs> ผู้เจ้าชู้ประตูดินก็เป็นพรสวรรค์ของเขาเด้เจ้าต้องเข้าใจ <laughs> พรสวรรค์คนมันบ่คือกันนะ อันนี้พรสวรรค์ของลอตโต้เด้มัน ช่างสังเกตนะสร้างมั่งสร้างรื้อสร้างงัดสร้างแงะนะ แต่เป็นสร้างมันบ่มั่งมันบ่แม่นพี่น้องมันต้องมั่งมันก็สิฮู้นะ แต่ผู้ใดอยากเห็นเรื่องทำเงินผู้ใดอยากติดต่อมาก็ติดต่อได้เอาแตะค่าแฮง เราต้องมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบไปฮอดหน้างานเฮ็ดได้โลดจังซี่นะเชื่อมโครงเชื่อมแผงก็มีคือกันมีเบิด เราตัวบ่มีแต่รถกระบะส่ำนั้นล่ะ ให้พี่น้องผู้ใด เมตตากรุณาก็ มารับเอาส่ำนั้นล่ะบ่มีหยังดอก ทุกสิ่งอย่างที่ลอตโต้เฮ็ดได้นะก็เอา สิเผยแพร่นะ เผยแพร่เผยแพร่ให้ มื้อนี้บ่มีหยังนี่ซ่อมรถนี่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนแหวน เปลี่ยนแหวนเทื่อที่สองพี่น้อง ของคันนี้ซ่อมเอา ถ้าทรงเป็นสีควันออกเฮาก็ซ่อมนะ แหวนมันตายเขม่ามันหลาย แต่มันได้เปลี่ยนมันสิเป็นดูนะ แต่มันถ้าการดังก๊อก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 ลอตโต้ก็สิพาเครื่องมันเฮ็ดใหม่ เปลี่ยนบ่ได้บ่ได้ไปจ้างคนแล้วบ่ได้จ้างไผแล้วนี่ ฮะ มาบอกสู่ฟังเรื่องนี้ ซ่อมรถ ดังเดิมกับเรียนอันนี้ล่ะเรียนช่างยนต์ <laughs> เรียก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 บางทีเลยช่างยนต์ เอาไปมาแล้วมาเฮ็ดเกษตร เฮ็ดเกษตรมาก็ได้ความรู้จาก งานด้านพลังงานด้านโซลาร์เซลล์ด้านกังหันลม ออกมาพึ่งตนเอง คือว่า อยากเฮ็ดมันครอบคลุมนะเฮามาพึ่งตนเองมันต้องมีหยังแหน่จังซี่ล่ะนะเฮาเฮ็ดหยังหยังแหน่เฮาก็สิพออยู่พอกินนะ แล้วตัวก็สิได้อธิบายต่อๆไป เป็นเรื่องเป็นเรื่องไปพี่น้อง ค่อยๆรับชมไปเป็นเรื่องเป็นเรื่องไป มันอยู่ในช่องมันมีหยังแหน่ก็ค้นๆหาเอานะผู้ใดมักเรื่องใดก็เบิ่งไปเด้อ ขอบคุณหลายพี่น้องขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณผู้ติดตาม ทุกคนครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ เอาสิ่งที่เป็นสาระไปใช้เด้อพี่น้อง เรื่องบ่เป็นสาระเว้านัวหัวม่วนก็ เป็นเรื่อง บันเทิงไปก็แล้วกันขบขันห้องหัว <laughs> แบบนี้แหละครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง